หกเดือนแรกของปีนะคะ ใครที่ละเลยสุขภาพ นอนดึกกินไม่ดี ลืมออกกำลังกายนะคะ บอกเลยว่า หก เดือนหลังนะคะ ได้เวลากลับสู่ Healthy Girl Era กันแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาแชร์สิ่งที่เรากำลังฮึบฮึบฟิตฟิตทำกันอยู่ในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าตั้งแต่ที่เราไปเที่ยวต่างประเทศมานะคะ ตอนปลายเดือน หก เราก็รู้สึกว่าเรากินแย่มาก ทริปนั้นแม้ว่าเราจะเดินเขาเยอะแค่ไหนจะออกกำลังกายเยอะแค่ไหนแต่เรานอนน้อยแล้วก็กินไม่ดีนะคะ มันทำให้เรารู้สึกอืดรู้สึกว่าแบบร่างกายเรามันไม่ฟิตแล้วก็เอฟเฟกต์การทำงานของเราด้วยเรารู้สึกว่าเราไม่อึดเท่าเดิม ไม่สามารถทำงานหนักได้เท่าเดิมนะคะสำหรับเดือนที่ผ่านมาเราก็เลยตั้งใจดูแลสุขภาพกันมากขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มี ห้า trick มาแชร์กับทุกคนนะคะ เป็นวิธีที่เราดูแลสุขภาพของเราให้ดีมากขึ้นโดยที่มันไม่ทรมานจนเกินไปค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือการ meal prep ค่ะ ซึ่งปกติเราจะทำในวันเสาร์อาทิตย์นะคะ บอกเลยว่าไม่ได้เป็นคนที่ทำอาหารเก่งขนาดนั้นนะคะ มีทำตลอดแต่ว่าจะทำเป็นสูตรที่ง่าย ๆ เลย ส่วนมากถ้าเรากินที่บ้านเราก็จะทานเป็นอาหารสุขภาพ ก็คือเน้นน้ำมันน้อยๆ ปรุงรสน้อยๆนะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพมันก็คือการที่เราสามารถคุมพวกโซเดียม คุมพวกน้ำมันน้ำตาลอะไรพวกนี้ได้เนี่ยแหละ เราก็เลยจะทำเมนูง่ายๆ แบบที่ใส่ air fryer นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบอกไก่เทมเป้นะคะ ใส่เครื่องทอดไร้น้ำมันนะคะ มันก็จะช่วยเราลดการทานน้ำมันได้ค่อนข้างเยอะเลย อีกอย่างหนึ่งนะคะ เราก็จะเน้นกินพืชผัก whole food ซึ่งมันเตรียมง่ายมากๆนะคะ เราก็จะแบบส่วนมากเตรียมสลัดเอาไว้ เตรียมผัดผักเอาไว้นะคะ แล้วก็หุงไรซ์เบอร์รี่เอาไว้ เอามาประกอบร่างทุกมื้อที่จะกิน ส่วนมากก็คือจะกินข้าวบ้านเช้ากับเย็นนะคะ ในช่วงที่ค่อนข้างเคร่งเรื่องการกิน การที่เรามีทุกอย่างเตรียมพร้อมไว้แล้วแค่มาประกอบร่างก่อนเราจะกินเนี่ยมันก็ทำให้แบบลดเวลาในการเตรียมได้นะคะ แล้วก็มันเป็นแบบ ready to eat แบบที่ healthy ส่วนสูตรอาหารใหม่ๆก็มีบ้างนะคะ มาเพื่อแบบไม่ให้เราเบื่อจนเกินไปกับรสมือตัวเองนะคะ ส่วนมากเราก็จะชอบหาสูตรจาก TikTok กับ YouTube นะคะ มีเมนูที่เป็นมังสวิรัติบ้าง แล้วก็เป็นเมนูปกติบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะอินกับ Max Lamana อยู่ แล้วก็ Liz Mill นะคะ เป็นคน Asian ที่อยู่ที่ออสเตรเลียนะคะสำหรับใครที่สนใจแบบสูตรง่ายๆทำตามง่ายแล้วก็อร่อยจริงนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ใน description box ค่ะ ข้อที่ สอง นะคะ ก็เป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเราเหมือนกันนะคะสำหรับการกินตามลำดับ food combination ซึ่งบอกว่าเราไม่สามารถทำได้ทุกมื้อนะ แต่ว่าถ้าเป็นมื้อที่ทานที่บ้านส่วนมากก็จะพยายามทานแบบนี้เพราะว่าเราเตรียมไว้แล้วนะคะ การทานแบบ food combination นะคะ ก็คือการทานตามลำดับที่ช่วยให้เราย่อยและดูดซึมสารอาหารได้ง่ายนะคะ ลดการติดหวานติดเค็มติดมันได้ดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทำให้ระบบขับถ่ายค่อนข้างดีด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะกระตุ้นระบบขับถ่ายอยากที่จะกินแล้วรู้สึกสบายท้องมากขึ้นนะ ก็เป็นอะไรที่แนะนำมากๆเลยสำหรับการทานแบบ food combination นะคะ เราจะทำตามข้อ สอง ถึงข้อ ห้า เป็นหลักนะคะ ซึ่งก็คือการทานแบบทานผักก่อน ตามด้วยโปรตีน ไขมันดีและคาร์โบไฮเดรตค่ะ ซึ่งปกติแล้วเราก็จะพยายามทานผักสลัดเป็นอย่างแรกของมื้อก่อน เรารู้สึกว่าการกินแบบนี้มันช่วยแบบเหมือนปรับต่อมรับรสเรายังไงก็ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้ว่าคนอื่นจะเป็นหรือเปล่านะ แต่สำหรับเราเรารู้สึกว่าพอเรากิน ผักไปแล้วอะ่ะมันทำให้เราไม่อยากจะกินของรสจัดขนาดนั้น เคยกินผักกินสลัดแล้วไปตามด้วยของรสจัดรู้สึกว่าแบบไม่ได้ชอบเหมือนปกตินะคะทำให้เรากินรสจัดได้ไม่เท่าเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันดีต่อสุขภาพนะ เพราะว่าเราไม่ต้องปรุงอาหารเยอะ นอกเหนือจากการทานแบบ food combination แล้วนะคะ เราก็จะพยายามเคี้ยวอาหารให้ละเอียด แล้วก็ไม่ทานน้ำระหว่างมื้อนะ ก็คือจะกินตอนจบแล้วก็ตอนเริ่มทีเดียวไปเลย เพื่อจะช่วยป้องกันการเจือจางของเอนไซม์ที่ช่วยย่อยอาหารนะคะ ก็สำหรับ trick อะไรพวกนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เราสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันในการทานอาหารได้สำหรับเรื่องการดูแลสุขภาพนะคะ นอกจากการตรวจสุขภาพประจำปีแล้วเราว่าการประเมินสุขภาพตัวเองเรื่อยๆ แล้วก็การหาข้อมูลสุขภาพที่ดีเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะว่าข้อมูลในสมัยนี้นะคะ บนอินเทอร์เน็ตเราก็ไม่รู้ว่าอะไรเชื่อได้บ้าง หรือว่าเชื่อไม่ได้บ้างนะคะ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะเรามีแหล่งข้อมูลสุขภาพดีๆ มาฝากทุกคนนะคะ ซึ่งก็คือแอปพลิเคชัน Persona Health จากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพนะคะ หรือว่าสสส นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ง่ายมาก ฟังก์ชันหลักนะคะที่จะช่วยพวกเราได้มากๆเลยนะคะ ก็คือ Health Assessment ซึ่งจะเป็นการช่วยเราประเมินสุขภาพเบื้องต้นค่ะ โดยเราสามารถเข้าไปกรอกข้อมูลส่วนตัวนะคะ อายุน้ำหนักเพศ ส่วนสูง แล้วเขาก็จะมีคำถามเกี่ยวกับพฤติกรรมทางสุขภาพของเรานะคะ การกิน การดื่ม การสูบบุหรี่ หลังจากที่เราทำเสร็จนะคะ เขาก็จะมีผลออกมาให้เราดูนะว่าเรามีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคไหนบ้าง แอปพลิเคชันนะคะ หน้าตาประมาณนี้เลยใช้ง่ายมากๆนะคะ ตรงกลางจะเป็น Health Assessment นะคะ ใครที่ไม่ได้ทำก็สามารถกดเข้าไปทำก่อนได้นะคะ ส่วนคนที่ทำแล้วนะคะ เขาก็จะมีแนะนำบทความดีๆนะคะ เป็นข้อมูลที่เราสามารถเข้าไปอ่านหรือว่าเป็นวิดีโอที่เราสามารถเข้าไปดูได้ด้วยนะคะ เป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้นะคะ เพราะว่าสสสเขาคัดมาแล้วค่ะ อีกอย่างที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะ ก็คือเขาจะมี challenge ให้เราเข้าไปทำได้ด้วยนะคะ จะเป็น challenge สุขภาพนะคะ ที่เราสามารถทำเพื่อทำให้เราเป็นคนสุขภาพที่ดีขึ้นได้นะคะ และเวลาทำนะคะ เราก็สามารถไป claim reward ของเราได้ด้วยนะคะ อย่างอันนี้นะคะก็จะเป็น challenge การกิน สาม วันนะคะ ซึ่งเขาจะ challenge ให้กินโปรตีน หนึ่ง ส่วน และข้าวหรือแป้งอีก หนึ่ง ส่วนนะคะ ใครได้ สาม วันก็มาติ๊กติ๊กติ๊กแล้วก็สามารถ claim reward ได้เลย เราว่ามันเป็นอะไรที่สามารถ adapt มาทำได้จริงมาก ใครที่รู้สึกว่าอยากลดหุ่น อยากสบายท้อง อยากจะสุขภาพดีแข็งแรงมากขึ้นนะคะ ก็สามารถไปหา challenge ที่เหมาะกับสุขภาพตัวเองได้เลย ใครอยากจะบิ้วกล้ามเนื้อ ใครอยากจะลดไขมัน หรือว่าใครแค่อยากจะรู้สึกสบายท้องมากขึ้นนะคะ สามารถไปเลือก challenge ที่ใช่กันได้นะ เราว่าเป็นการแข่งขันแบบสนุกสนุกกับตัวเองค่ะ ข้อต่อมานะคะก็คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ เป็นสิ่งที่เราพูดประจำอยู่แล้วนะคะ ส่วนตัวนะคะ ครึ่งปีหลังจะให้เวลากับการออกกำลังกายมากขึ้นนะคะ เพราะว่าส่วนตัวเรากำลังจะ training ไปวิ่ง half marathon ตอนสิ้นปีนะคะ อันนี้เป็นเป้าหมายส่วนตัวของเรานะคะ เราก็เลยจะ balance ทั้งการซ้อมวิ่งแล้วก็การ weight training เพื่อให้ร่างกายยังคงมีกล้ามเนื้ออยู่สำหรับเรานะคะ เราอยากได้ทั้งสองอย่างเลยก็คือรูปร่างที่ดีนะคะ แล้วก็สุขภาพที่แข็งแรง ฉะนั้นการที่จะดูเรื่องการออกกำลังกาย และสร้างกล้ามเนื้อไปพร้อมกันเนี่ยเราว่าเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับเรา ส่วนตัวนะคะเราก็จะพยายามทำกิจกรรมที่ active ด้วยนะ ถ้าเกิดวันเสาร์อาทิตย์เราว่าง เราก็จะไม่ได้เข้ายิมอย่างเดียวแต่ว่าพยายามหากิจกรรมที่ได้เดิน ได้วิ่งบ้าง หรือว่าไปปีนผาทำอะไรที่มัน active ได้เคลื่อนไหวร่างกายนะคะ แล้วก็ยังสามารถเจอเพื่อนๆนัดไปพูดคุยกินข้าวกันต่อได้อยู่นะ ก็เป็นอะไรที่ เหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยค่ะ ข้อต่อมานะคะก็คือการลดการใช้จอค่ะ ข้อนี้อาจจะงงๆว่าเฮ้ยมันเกี่ยวกับสุขภาพยังไง แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันเกี่ยวมากๆสำหรับเรานะ อย่างแรกเลยการที่เราอยู่หน้าคอมใช้มือถือเยอะๆ เรารู้สึกว่ามันทำให้เราแบบเป็นออฟฟิศซินโดรมนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานออฟฟิศนะคะ อยู่หน้าคอมกันแบบ หกเจ็ด ชั่วโมงนะไม่ได้พักเลยพอนอกเวลางานนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าเออเราอยากจะมาปรับจูนตัวเองให้ใช้หน้าจอน้อยลง ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปมือถือหรือว่าดูทีวีนะคะ เราอยากจะเอาตาเราอะไปอยู่กับอะไรที่มันเป็นธรรมชาติมากกว่า เพื่อทำให้ตาเราไม่ล้า สมองเราไม่ล้า แล้วก็ทำให้สุขภาพจิตโฟกัสของเรามันดีขึ้นด้วยนะ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการที่เราเล่นโซเชียลมีเดียเยอะๆมันทำให้เราเป็นคนสมาธิสั้นแล้วก็ไม่สามารถโฟกัสทำอะไรได้นานๆ ฉะนั้นเนี่ยหกเดือนนี้นะคะ เราก็เลยจะมาแก้ไขเรื่องนี้ให้ได้ โดยการหากิจกรรมอื่นๆทำบ้างนะคะ ที่ไม่ต้องใช้หน้าจออย่างเช่นการซ้อมวิ่ง การอ่านหนังสือ นั่งสมาธิแล้วอีกอย่างหนึ่งเป็น hobby ใหม่ก็คือการจัดบ้านค่ะ ส่วนตัวเรารู้สึกว่าการใช้จอมันค่อนข้างลิงก์กับการนอนนะ เรารู้สึกว่าช่วงที่เราใช้จอเยอะๆ ใช้คอมเยอะๆ ดูทีวีเยอะๆ มันทำให้เราไม่ productive เนาะ อย่างแรกคือโฟกัสแย่ลง สอง ก็คือมันเอฟเฟกกับการนอนของเรา ซึ่งเรารู้สึกว่าเวลาเราใช้จอน้อยลงมันทำให้เราหลับสบายมากขึ้นนะคะ ก็สำหรับใครที่มีปัญหาการนอนอยู่ก็อาจจะเอาข้อนี้ไปใช้ก็ได้เหมือนกันค่ะ ข้อต่อมานะคะก็คือการจัดการกับความเครียดให้ดีขึ้นค่ะ อย่างตัวเราเองนะเป็นคนที่ทำงานหลายบทบาทหลายหน้าที่มากๆนะคะ บางทีเรารู้สึกว่าเรามีเวลาพักผ่อนน้อยเกินไป ฉะนั้นเนี่ยทุกๆ หก เดือนเราจะมี routine ของเราอยู่แล้วที่เราจะมานั่งคุยกับตัวเองตกตะกอนถึง หก เดือนที่ผ่านมาว่าชีวิตเราผ่านอะไรมาบ้าง การทำงานเป็นยังไงชีวิตส่วนตัวเป็นยังไงมีอะไรที่เราอยากจะพัฒนาให้มันดีมากขึ้น คุยสละตะกับตัวเองนะคะ แล้วก็ตั้งเป้าหมายสำหรับอีก หก เดือน พอปลายปลายเดือน หก ปุ๊บเราก็จะนั่งทำทันทีนะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราได้กลับมา refresh ตัวเองว่าเฮ้ยเป้าหมายฉันยังเป็นเป้าหมายเดิมกับตอนต้นปีอยู่ไหม ตอนนี้มีความเครียดอะไรบ้างที่ต้องการจัดการ มีความกังวลอะไร มีปัญหาอะไรที่ต้องการแก้ไข และปัญหานี้สามารถแก้ที่เราเองคนเดียวได้ไหม หรือว่าต้องไปแก้กับคนอื่นด้วย มีขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ยังไงบ้าง การที่เราได้มาคิดเกี่ยวกับปัญหาที่เรามีแล้วก็วิธีจัดการเราว่ามันเป็นวิธีที่ลดความเครียดได้ดีที่สุดสำหรับเรานะคะ ก็สำหรับหลาย ๆ คนที่รู้สึกว่าเอ้ยช่วงปีนี้มีความเครียดอยู่นะคะ ก็ลองมานั่งคุยกับตัวเองเรื่องเป้าหมายดู แล้วก็การวางแผนอีก หก เดือนข้างหน้านะคะ อีกอย่างหนึ่งที่แนะนำมากๆนะคะ ก็คือการนั่งสมาธิ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเป็นอะไรที่เปลี่ยนชีวิตเรามากๆเนาะมันทำให้เราได้อยู่กับปัจจุบันจริง ๆ แล้วก็บางทีอะเราใช้ชีวิตแบบเร็วมากจนเราลืมที่จะดูการหายใจของตัวเองด้วยซ้ำนะ การนั่งสมาธิทำให้เราได้อยู่กับลมหายใจของเราได้ทำให้ตัวเองแบบ calm down ใจเย็นลงนะคะ แล้วก็เอาจริง ๆ บางทีมันไม่ได้นั่งแบบสงบเสมอไป มันก็มีความคิดที่แวะเวียนเข้ามาทักทายนะคะ เราก็จะได้รู้แหละว่าเออความกังวลของเราแต่ละช่วงมันคืออะไรบ้าง เพราะว่าตอนที่เรานั่งสมาธินั่นแหละมันจะมาหาเราเอง และสุดท้ายนะคะสำหรับการ manage ความเครียดของเราก็คือ เราพยายามที่จะ plan เวลาไปกินข้าวกับเพื่อนให้เยอะขึ้น ใช้เวลากับคนที่เรารู้สึกสบายใจไว้ใจให้เยอะขึ้นนะคะ เราว่าการที่พบเจอคนอื่นๆ ได้แชร์ปัญหาได้แชร์เรื่องราวได้เล่าต่อกันฟัง เราว่ามันเป็นอะไรที่แบบฮิวใจมากๆเลยเนาะบางทีเรารู้สึกว่าการเป็น introvert เราชอบอยู่คนเดียวแต่การที่แบบได้ออกไปเจอเพื่อนบ้างนะ เราว่ามันเป็น reality check อะบางทีเราคิดอะไรกับตัวเองเราคิดอยู่ใน bubble ของเรา เเราก็คิดวนไปวนมาแต่ว่าการที่เราไปเจอคนอื่นมันทำให้เราได้เช็คจริงๆว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งนั้นแบบที่เราคิดจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่ามุมมองอื่นที่ทำให้เราไม่เครียดเท่าเดิมได้เหมือนกัน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ทริคการดูแลสุขภาพใหม่ๆ ไปดูแลตัวเองกันนะคะ ใครที่อยากจะลดหุ่นสุขภาพดีขึ้นแข็งแรงมากขึ้นนะคะ ก็อย่าลืมแอป Persona Health นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ที่สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไว้ให้ด้านล่างค่ะ ยังไงก็อย่าลืม subscribe นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย